สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิวนี้เป็นตัว John Wick ครับเพื่อนๆครับ นี่คือโมเดล John Wick ของค่าย Double Bell ซึ่งล่าสุดเมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้วก่อนปีใหม่สงกรานต์นะครับ เราได้รีวิวว่าสินค้ามาเติมสต็อกนะครับ มีทั้ง 059 และ 058 คือ 059 นะครับ น่าจะยาวกว่านี้เป็น 13.5 ตัวนี้เป็นประมาณ 10 นิ้วนะครับ 9.5 นิ้วนะ ชุดหน้านะ ความยาวชุดหน้า แต่ถ้าเป็น 059 ชุดหน้าก็จะยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เป็น 13.5 นิ้ว แล้วท่อตัวนี้ก็จะยาวขึ้นมาอีก ก็คือต่างกันที่ความยาวชุดหน้าสำหรับคนที่ไม่ชอบยาวมากๆ ก็เป็นตัวไซส์เล็ก ๆ แบบนี้นะครับ ไซส์กำลังพอดี สไตล์ปืนทรง CQB นะครับ ใช่ขอตลับเมตรให้พี่หน่อย พี่ว่าจะไปหยิบตลับเมตรพี่ก็ลืมอ่ะ ตัวนี้คอนเซปต์ของคุณลูกค้าคือไม่ต้องการปืนที่ยาวมาก เพราะปืนที่ยาวมากเขามีหลายกระบอกแล้ว แต่งกับเราไปหลายกระบอกแล้วนะครับ ก็ ตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูความยาวนะครับ โดยรวมความยาวก็อยู่ประมาณนี้ครับ 70 เซนครับ ถ้าเป็น M16 A1 หรือ A4 1 A1 A2 A3 A4 ความยาวตั้งแต่พันท้ายเต็มจนถึงลำกล้องก็อยู่ที่ 1 เมตรใช่ไหมครับ แต่เจ้าตัวนี้อยู่แค่ 70 เองนะครับ 70 นะ ต่อให้ยืดท้ายสุด ก็ไม่เกิน 1 เมตรครับ มันจะได้อยู่ที่ประมาณ 80นะครับ ชุดหน้าก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับ นี่ฮะ ประมาณ 9 นิ้วนะครับ 9 นิ้ว ถ้าเป็น 13.5 ก็จะเป็น John Wick เนาะ ก็จะยาวประมาณนี้ ตัวนั้นจะเรียกว่า ENC ไอ้ไม่ <laughs> Double Bell DB 059 นะครับ ถ้าเป็น ENC ตัวนี้จะเทียบรุ่นกับ ENC 854 นะครับ ถ้าเป็น 059 ถ้าเป็น ENC จะเป็น 855 ซึ่งถ้าเป็นยี่ห้อ ENC เดี๋ยวรอ อีกพักใหญ่นะครับ พอดีได้คุยกับทางผู้นำเข้าบอกว่า เดี๋ยวรอโควต้ารอบใหม่นะครับ เร็วๆนี้รอก่อนนะครับ รออีกพักใหญ่นะ พักใหญ่นะ ไม่ใช่ว่าเร็วๆนี้ 2-3 เดือนนี่ไม่ใช่นะ ตอนนี้เรายังพอมี Double Bell ขายอยู่นะครับ ซึ่งบอดี้โลหะเหมือนกันกับ ENC นะครับ ตัวนี้เรายังมีในสต็อกอยู่ประมาณ 4 ตัวนะครับ เพราะเราได้มาแค่ประมาณ 8 ตัว 2 ลัง มีออเดอร์แต่งตัวนี้ แล้วก็มีที่แต่งแบบตัวนี้อีกตัวหนึ่ง อันนั้นพรุ่งนี้ช่างก็จะทำแบบนี้อีก 1 ตัว ส่งให้ลูกค้าครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ได้รับการ ขอให้แต่งแรงนะครับ จากลูกค้าแล้วก็มีตัวติด scope ยิงเร็วเนาะ ผมว่ามันเหมาะสมที่สุดละสำหรับตัวปืนทรง John Wick แบบนี้นะครับ จริงๆมันจะมี scope ที่มันเป็น scope ตรงรุ่นของตัว John Wick ซึ่งมันจะราคาสูงสูงไปเลยนะครับ แต่ scope นี้บอกเลยว่า Vision King ตัวนี้ที่เราใช้อยู่เป็น scope ที่ดีนะครับที่ดีนะฮะ ตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณ 3,500 เนาะนะครับ 3,500 3,200 อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่เป็น scope ที่ดีนะครับ สามารถ คือพอตาเราเข้าในเลนส์กล้องปุ๊บมันจะมองชัดทันทีนะมองได้ถึง 2 ตานะครับ แล้วก็มีไฟแดงเขียวเหลืองนะครับ เป็น scope แบบยิงเร็ว ด้านข้างของ scope มี รางติดอุปกรณ์เสริมมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัว Taran Tactical ของ Double Bell นะครับ อีกทีนะครับรุ่น DB 058 นะครับ แต่งแรงภายใน ช่างทำการใส่หัวแบริ่งให้นะครับ อันนี้เป็นหัวแบริ่งกับตัวชุด หัวแบริ่งอยู่นี่นะอันเดิมนะแล้วก็ลูกสูบเดิมนะครับอยู่นี่นะครับชุดนี้นะ แต่ที่เราใส่ไปเป็นของ SAS นะครับเฟืองก็ใช้เป็นเฟืองของ SAS นะครับ18ต่อ1 SAS นะครับติด derailleur เรียง shim ให้ใหม่เปลี่ยนบูชนะจากบูช แบริ่งเป็นบูชเหล็กนะครับ ก็ชุดแต่งก็จะคล้ายๆ ENC ทั้งหมดนะครับติดเฟส Jeda 2 เฟส Slim นะครับแล้วก็ตัว กระบอกลมเป็นกระบอกลมเต็มนะครับแบบสีลุ้งเนาะใส่ยาง Hop Prometheus ตัวนี้ request มาว่าขอเป็นเรือน hop แม็กนะครับแม็ก hop นะแม็ก hop ตัวนี้ เรือน hop แม็ก แล้วก็มีสปริงนะครับสปริงเบอร์160 SP แท้กาเดอร์นะครับแล้วก็ท่อรีด เป็นท่อรีด300นะครับของ BP ส่วนนี้เป็นชุดท่อเดิมกับเรือน hop เดิมนะครับสีเขียวในเวอร์ชันปีนี้เนาะ ก็คืนคุณลูกค้าไปทั้งหมดเลยนะครับอันนี้เป็นศูนย์หลังนะครับ ช่างก็คืนให้ อันนี้เป็นเหรียญทองนะครับมีเหรียญทองให้ด้วยอันนึงนะครับแล้วก็มีการ์ดนะครับสำหรับเข้าพักโรงแรมนะครับ ฟรีตลอดชีพนะฮะ <laughs> แต่โรงแรมอยู่ที่ไหนไม่รู้นะ <laughs> โอเคครับแล้วก็แมกกาซีนของตัวนี้นะ มันก็จะจากโรงงานมาเขาจะประกอบมาให้แบบนี้เลยนะครับเป็นแมกกาซีนแบบแม็กโมเนาะแต่เขาใส่ตูดอลูมิเนียมมาให้นะครับโลโก้ทารานมา ก็ ไม่มีคือถ้าเกิดจะให้มันกลายเป็นแม็กปั่นนะเราต้องถอดนี่ฮะ ปลายหกเหลี่ยมตัวนี้แล้วก็ดันสลักลงแล้วก็สไลด์ตัว ตูดออกนะครับถึงจะปั่นได้ทีนี้พอเขาไม่มีตัวปั่นในกล่องเขาจะทุกตัวของ John Wick Double Bell เขาจะแถมนะครับตัวนี้ให้นะตัวปั่นแม็ก เป็นแบบนี้ครับแบบเป็นแบบไขลานนะเสียบเข้าไปเลยนะครับ เจ๊เข้าไปแล้วก็เนี่ย เขาใส่มาให้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้ลูกกระสุนขนาด 0.20 กรัมนะครับเพื่อนๆครับในการทดสอบความเร็วกระสุน เป็นตัวนี้นะครับนะ 0.20 นะครับทีนี้ คุณลูกค้ามีคือมันปืนมันแต่งแรง500บวกเนาะคุณลูกค้าก็มีสั่ง ลูก 0.25 มาเพิ่มด้วยนะครับทั้งหมดก็ เป็น5ถุงพอดีนะครับไปกับปืนชุดนี้อันนี้เป็นสายสะพายนะครับ สายสะพายตัวนี้จากโรงงานเขาให้หูช้างมาแล้วนะครับ นี่เขามีหูช้างมาให้แล้ว สายสะพายก็จะเกี่ยวตรงนี้ครับ สำหรับคนถนัดมือขวาแบบนี้นะ สายสะพายแบบสปริงนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมสะพายแล้วพาไปยิงข้างบ้านดูเนาะเราจะยิงทดสอบความเร็วกระสุนกันนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเราจะใช้ลูกกระสุนขนาด 0.20 ในการทดสอบความเร็วกระสุนนะครับ
25
นี่2อะไร25ปะโทลูกที่เดี๋ยวอันนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็ได้ 0.20 มา แมกกาซีนจะบรรจุอยู่300นัดนะครับ กรอกลงไปเลย คือถ้าเราอยากรู้ความเร็วกระสุน เราต้องเอาลูกกระสุนขนาด 0.20 หรือที่เรียกว่าลูกกระสุนมาตรฐานนะครับ เอามาทดสอบความเร็วก่อนนะแล้วค่อยกลับไปใช้ลูก 0.25 เวลาเราเล่นจริงนะครับ เนี่ยเวลาเราปั่นลูกมันก็จะขึ้นตรงนี้ เห็นไหมฮะ ปั่นแค่ไหนนะปั่นจนมันดังแกรกๆคือลานมันสุดนะครับ โหปั่นได้เยอะนะ เนี่ยครับดังละ ถ้าดังอย่างเงี้ยคือสุดแล้วนะครับ อ่ะโอเค ก็คือจบแล้วนะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกได้เลย แบบนี้ ป่ะเดี๋ยวเรา ผมเอาไปใส่ไปด้วยดีกว่า พอสุดท้ายมามันก็ต้องปั่นอยู่ดีนะครับ อ่ะมา เดี๋ยวเราไปดูความเร็วกระสุนจากเครื่องวัดด้วยลูก 0.20 ก่อนนะครับ เราลืมใส่แบตหรือเปล่า ช่าง
ใช่ใช่
<laughs> โอเค ผมลืมพูดถึงแบตนะครับ ตัวนี้เราจะได้เครื่องชาร์จ B3 Balance Cell แล้วก็แบตเตอรี่ แบตเตอรี่เป็น 25C นะครับ 30C สิ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่สำหรับปืนแรงนะครับ นี่ แบตเตอรี่นะครับ 30C ปืนแต่งแรงเนาะ อ่ะสำหรับพันท้ายของ BCM หรือพันท้ายจอห์นวิกนะครับ จับตรงนี้นะ จับตรงแกนเหล็กตรงนี้นะครับ ตรงปลายเล็บผมนี้นะ จับเสร็จปุ๊บดึงฮะ เห็นไหมฮะ เพราะตัวนี้มัน ตัวแกนเหล็กนี้มันสามารถรูดออกได้ เห็นไหมครับ นี่ แล้วก็เราจะเจอกับเฟสครับ วันนี้ช่างเต๋าแต่งให้นะครับ ประกอบให้ แล้วก็ถ่ายรีวิวให้ด้วยนะครับ ผมทำหน้าที่รีวิวอย่างเดียวนะครับ น้องๆที่ร้านก็ช่วยกันทำงานคนละไม้คนละมือนะครับ แบ่งเบาภาระกันเนาะ อ่ะโอเค แล้วก็ดันลงมานะครับ อันนี้คือพอกดแกนนี้ลงได้ ทีนี้ท้ายมันก็สไลด์ได้นะครับ แต่ว่าพอเรามีเฟสอยู่ด้านท้ายนะครับ ท้ายมันจะเข้าได้แค่นี้นะครับ ไม่สุดนะครับ มันปรับได้ 5 ระดับเนาะ คือมันจะเข้าไม่สุดละ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่โดยทั่วไปถ้าคนเล่นในสนามเขาดึงกันอยู่แล้วนะ เกือบสุดเลยดีกว่า เอางี้ อ่ะไปความแรงนะครับ 553 559 551 ดูออโต้นะครับ เลท18 บอลนะครับ 548 ขออีกชุดหนึ่งนะครับ มา เลท18 บอล 552 ก็ถือว่าแรงมากๆนะครับ อ่ะ ตัว Hop Max ที่คุณลูกค้าใส่ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ นี่ฮะ นี่คือเรือน Hop Max Max Hop สีแดงนะครับ ตัวเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ข้อดีของ Hop Max คือถ้าเราปลดแม็ก เห็นไหม ลูกปืนมันจะค้างอยู่ในหลอด มันจะไม่ร่วงลงมากับแม็กนะครับ ปกติถ้าเกิดเราถ้าปืนเดิมจากโรงงานถ้าเราปลดแม็กเนาะ โดยที่ลานยังดันลูกอยู่แบบนี้นะครับ เราปลดแม็กลูกกระสุนมันจะร่วงลงมา 4-5 เม็ดเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ เรือน hop mag เราจะเห็นลูกกระสุนอยู่ข้างใน ตัวนี้นะแพงนะตัวละ 3,000 นะครับ ก็มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ของเขานะครับ hop mag จริงๆมันมีมานานแล้วแหละเพื่อนๆแต่น้อยคนนักที่จะใส่เพราะว่าตัวนี้ก็คือราคา 3,000 เนี่ยก็ซื้อปืนสั้นได้กระบอกหนึ่งบางคนก็จะคิดอย่างนี้เนาะเดี๋ยวดูลูกกระสุนคาอยู่แบบนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าผมยิง ลูกก็จะออกไปแค่นัดเดียวนะครับ นัดต่อไปก็จะไม่ขึ้นละ เราก็จะเห็นหัวไอ nozzle วิ่ง นะครับ เนี่ยลูกกระสุนมันก็จะไม่วิ่งออกไป ที่มันไม่ออกไปเพราะมันมีตัวนี้ครับ ตัวดักลูกนี่ฮะ ถ้าผมกดตัวดักลูกนี้ฮะ นี่ลูกมันก็จะร่วงลงมา ก็เวลามันจะมีตัวงับลูกอยู่นะครับ ถ้าเราถดปลดแม็กออกมันก็จะงับไว้ นี่คือข้อดีของเรือน hop mag อ่ะโอเค สายสะพายมันใช้อย่างนี้นะครับ นี่ แบบนี้คือใช้ง่ายเห็นไหม แบบนี้คือใช้ง่าย เวลาเราไปเล่นในสนามเราก็ยืนคุยกับเพื่อนได้อ่ะ แต่เราจะใช้งานเราก็ดึงขึ้นมา ถ้าส่วนตัวผมนะผมชอบแบบนี้ที่สุดละมันจุดเดียวมันใช้ง่ายเพราะถ้าเสียบหูช้างแบบนี้นะครับ มันใช้ง่าย เส้นก็350ไม่แพงอ่ะไป เดี๋ยวเราไปยิงทดสอบดู กลุ่มกระสุนนะครับ เดี๋ยวผมขอไปใช้ก่อน มาแล้วครับเจอละ ถ้ากลางวันก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายรีวิวสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าลูกค้าก็มาหน้าร้านเรื่อยๆแต่ถ้ากลางคืนอย่างนี้ก็ ไม่เกินเที่ยงคืนอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็พอยิงข้างบ้านได้อยู่ ระยะก็ประมาณ 20 เมตรนะครับ ซึ่งพอมองเห็นอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ เอาเรือนฮอป ตั้งมาค่อนข้างดีเลยนะครับ อ่ะดูออโต้นะครับ ออโต้ โอเคเรียบร้อยครับ ประมาณนี้ สำหรับปืน ตัวจอห์นวิกนะครับ โอเค เนี่ยสวยไหมครับก็จะอารมณ์ก็จะประมาณนี้ ถ้าเป็นปืนจาก Double Bell ถามว่างาน Double Bell ดีไหมเพื่อนๆครับ ผมตอบได้เลยว่าแทนกับ ENC ได้ทุกอย่าง เพราะว่าภายในเดิมๆก็เป็นหัวท้ายเบลลิ่งลูกสูบฟันเหล็ก เกียร์บล็อกก็เวอร์ชันเดียวกัน ทุกอย่างถอดมาใส่กับ ยี่ห้อ ENC ได้หมดนะครับ แต่บางคนมักจะถามผมว่ายี่ห้อ Double Bell ใช้ได้ไหมกลัวมันจะไม่ work เหมือน ENC คือชั่วโมงนี้ ผมว่าใครมีของเอามาแต่งหรือเอามาขายได้ก็ดีใจแล้วนะครับ เพราะว่า งานมันทำออกมาอย่างที่บอกมันเหมือนกันหมดทุกอย่างกับ ENC อยู่ที่ว่า คุณจะชอบหรือเปล่านะครับ ในเรื่องของราคาก็เบากว่า ENC นิดนึงนะครับนิดนึง แต่ว่าวัสดุในการทำพวกบอดี้ปืนทุกอย่างมันก็เหมือนกันหมดนะครับ นี่คือ ENC 854 ถ้าเป็น ENC นะครับ แต่มันอยู่ในรุ่นของ Double Bell เนี่ยมันจะใช้รหัสว่า 058 นะครับ ซึ่งก็เป็นรีวิวแรกของผมเหมือนกัน ก่อนหน้านั้นผมทำรีวิว 059 ไปเนาะกับช่างเต๋า แต่ตัวนี้เป็น 058 นะครับ ก็แต่งเหมือนกันทำทุกอย่างเหมือนกัน แต่เพิ่มเรือน Hop Max มา ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ